เชี่ยไอพีกูติดบั๊กปะวะเนี่ยฮะ Summoner War มึงล็อกไอดีกูปะเนี่ย โอ้โหชัดแค่ เงียบจนใจหายฮะ ไม่เอ้ย วันนี้มามุมแปลกนิดนึงนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นคลิปการเปิด scroll แต่วันนี้เนี่ยผมเปิดใน ไอ ดี ตัวเองโอ้โห อยากให้ท่านผู้ชมไปเห็นเร็วๆจังเลยครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับผมเดี๋ยวอยู่ในช่วงกิจกรรมนิดนึงแพ็คพิเศษฉลองการเปิดบริการทั่วโลกครบรอบแปดปี นี่ใจคอก็จะฉลองกันทั้งปีเลยมั้ง โอ้โหซื้อได้สองแพ็ครอบนี้กูโดนเป็นหมื่นเงี้ย และนี่ทีเด็ดเลยคุณผู้ชมคอร์สมาใหม่ห้าตัวนะครับจะมีนินจานะครับผมอัศวินเวทมนต์นะครับสกายเซิร์ฟเฟอร์โหเท่มากคุณผู้ชมดูดินี่ถ้าไอปีมันมีธาตุลมอีกนะมันจะเท่มากกว่านี้ ราชา Fairy King ครับผมแล้วก็สไตเกอร์นะครับผมหรือว่าริวนะครับเท่มากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill กันสักเล็กน้อยคุ้มค่าแก่การเสียเงินหรือเปล่าขอดูหน่อยอืม เออ เออ Fairy King เนี่ยยังเอา นะดูธาตุลมธาตุลมเนี่ยใช้บ่อยนะครับ อู้ เสียเงินมันต้องยังงี้ท่านผู้ชมซื้อห้าตัวแบบเหมานะครับผมท่านผู้ชมจะได้เจ้าเดวิมอนตัวนี้ไปด้วยนะครับผมเป็น skin นะคุณผู้ชมนะและที่สำคัญนะครับผมวันที่สิบแปดและสิบเก้ามิถุนายนนะครับผมเวลาบ่ายสองคุณผู้ชมเขาจะมีแข่ง group stage กันคุณผู้ชมคือลูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมเข้าไปเชียร์กันด้วยนะคุณผู้ชมนะมีทีมไทยสองทีมเลยคุณผู้ชมไปส่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอีกหนึ่งกิจกรรมครับผมกิจกรรมล่วงหน้าสุดพิเศษ Summoner War Chronicle นะครับนี่ตรงนี้เลยเข้ามาตรงนี้นะครับผมรับชมวิดีโอนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ scroll ส้มไปนะตอบคำถามเล็กๆน้อยๆรับของรางวัลกันไปด้านล่างนะคุณผู้ชมมาดูกัน part นี้จะเป็นยังไงครับ part ที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นโอ้โห คือเป็นที่พูดถึงเลยครับในกลุ่มเกม Summoner War ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสจะได้ห้าดาวแสงมืดจากการผ่าแค่สองครั้งจริงๆหรอหลายๆคนตั้งคำถามข้อนี้นะครับรวมทั้งมีคนคิดว่าเฮ้ยพี่ปิมหรือว่ามึงมีการพูดคุยกับทีมงานหรือมีการปรับ rate ในการโกงอะไรหรือเปล่าผมเนี่ยแอบได้ยินหลายๆคนคิดแล้วก็เอาไปพูดกันแบบนั้นมึงดูสภาพตัวกูดิถ้ากูจะโกงอ่ะกูโกงใส่ดีตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ ผมสาบานเลยไม่ได้คิดจะโกงหรือว่าไม่ได้คิดอะไรเลยคุณผู้ชมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นมันเป็นไปตามดวง และวันนี้ ขอ Summoner War จับมือเอามือมาจับเอามือมาจับแล้วเราคุยกันแบบเพื่อน my friend น่ะเราคุยกับแบบ my friend น่ะ forever วันนี้นะขอคือผมมี scroll ไม่เยอะหรอกแต่คือผมเปิดรอบที่แล้วไปผมมีไฟในการเปิด scroll มาก scroll แสงมืดเนี่ยมีอยู่เจ็ดใบไม่เป็นไรขอหนึ่งผ่าและหนึ่งผ่าเนี่ยขอแบบ ผ่าที่แล้วได้ไหมอะ <laughs> แล้วก็มี scroll ยิบย่อยอ่ะคือขอแบบวันนี้ตัวไม่ซ้ำตัวไม่ซ้ำนะอันดับแรกเนี่ยเนี่ยโอลิเวอร์ลมถึงมันจะถูก nerf มาแต่ผมก็ยังอยากได้อยู่มันโดน nerf แล้วนะว่าตัวมันเวอร์ไปนะครับหรือเป็นน้องมินาโตะตัวนี้ก็ได้คือสองตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้มาเลยไปมัน welcome อ่ะขอเป็นไปได้ไหม ให้ฉันได้เห็นฝ่าพา แบบพาที่แล้ว <laughs> เพอเจอร์เลยอันนี้ออกแนวเพอเจอร์เลยเดี๋ยวเราย่อยห้าดาวทิ้งด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องการปีกมากๆคุณผู้ชมห้าดาวที่เราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เหรอในนี้จริงๆก็ไม่ได้ใช้หมดเลยนะแต่ถ้าเอาแบบคิดว่าไม่ได้ใช้แน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นออลมนะครับออลมเอ๊ะหรือว่าออลมเผื่ออนาคตได้ใช้ไม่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 เผื่อจะมีออลมตัวที่สองเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นม้าย่อยไปเลย ออลมเนี่ยนะครับผมมันสามารถเอาไปเล่นแบบเล่นบ้าๆเลยนะออลมอ่ะเล่นเป็นเป็นสายโต้กลับสายโต้กลับหกช่องอันนี้คือบ้าเลยนะคนบ้าทำกันนะแต่ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกม Summoner War คุณผู้ชมเขาเฮ้ยอะไรกันว้ายมีคนแตก <laughs> เอาล่ะพระเจ้าอวยพรลูกที ผมเปิดยาวๆเลยรัวๆเลยคุณผู้ชม ขอแบบพาที่แล้วเลยอ่ะ แบบเปิดมาบึ้มบั้มซัมเบ้ อยากมี moment แบบนั้นมั่งอ่ะนอนไม่หลับเลยอ่ะมอนเยอะไปหมดไม่รู้จะเล่นตัวไหนก่อน <laughs> พอเป็นไอดีตัวเองเนี่ยแม่งเงียบกิ๊บ นะครับไม่อยากจะบ่น <laughs> ทำไมอ่ะนี่มันดีๆเขาไงไอดีคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอโปรโมทเกมไง นี่ปีมเอง หลังๆ Summoner War มึงจำกูไม่ค่อยได้นะหลังๆอะนะ <laughs> ยังงงแงแล้วเนี่ยของงงแงแล้วว่ะจริงๆ โอ้โหเงียบกริบเลยคุณผู้ชม ล็อตแรกนะครับมีสี่ดาวให้เห็นแบบรำไรก็อย่าไปซีเรียสถ้ามอนมันจะมามันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะต้องผ่ากี่ครั้งเนี่ยมันเป็นความเชื่อแบบกุ๊กกู คือถ้ามันจะมาเนี่ยมันผ่าครั้งเดียวมันก็มา PRIMKUNG ใช่ไหมแบบผ่าที่แล้วอ่ะ อู้ถือว่าผมผ่าบ่อยนะ เมื่อกี้ผ่าสองสามทีติดๆเลยนะคุณผู้ชมแต่แบบ ไม่มีมาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็บอกเลยไม่เป็นไร สักตัวหนึ่งก็ยังดี โอ้โห เชี่ยไอพีกูติดบั๊กปะวะเนี่ยฮะ Summoner War มึงล็อกไอดีกูปะเนี่ย โอ้โหชิดเข้ เงียบจนใจหายฮะ ไม่เคย สู้สู้สู้มันจะต้องเป็นวันของเราคุณผู้ชม เพียงแค่เราสู้เราไม่ย่อท้อ ขอลุ้นหน่อย อืมนี่ไงขอลุ้นหน่อย <laughs> sniper ไปดิ นี่แหละอันนี้หรือเปล่า โจ๊กเกอร์ไฟ ท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะได้เห็นคลิปมันไปเร็วมากแต่มันผ่าเยอะมากนะครับ มาหน่อย โหไม่มาเลยครับ นี่เราเปิดไป สองร้อยกว่าใบคุณผู้ชมผมเปิดไปเร็วมากนะตอนนี้กำลังจะสามร้อยใบแล้วนะครับผมยังไม่มีห้าดาวมาสถิตเลยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะคุณผู้ชม ยังไม่มีห้าดาวมาครับยังไม่มีห้าดาวมาเลย หรือเพราะมีปีกวะมันอาจจะเป็นปีกอาถรรพ์ไอ้ปีกนี่ตัวดีเลยนะไอ้ตัวไอ้ปีกที่มันเอาไว้เลือกห้าดาวเนี่ยนะครับ ตัวอาถรรพ์เลยนะตัวนี้ผมจะบอกให้นะ สองร้อยเก้าสิบเก้าใบ นะครับไม่มีห้าดาวมาเลยครับ เมื่อกี้ผ่าสองครั้งอะประมาณเกือบเจ็ดสิบใบผ่าสองครั้งอะ โอ้ยทำไมเป็นไอดีตัวเองแล้วเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ทำไมวะนี่ไงคนไม่บอกพี่ปีแม่งโปแน่เลยอะเปิดได้ขนาดนี้เป็นไงล่ะกูโปไม่เล่า กูอยากจะลองว่ะแม่งขอดู legend หน่อย legend เนี่ยมีประมาณหกเจ็ดใบ นะครับขอดูหน่อยว่ามีกลิ่นไหม ถ้า legend มีกลิ่นเนี่ยก็ โอ้โห แย่ว่ะ ผมไปเร็วเลยนะ เชี่ย อืม อีกแล้ว ดวงดีไอดีคนอื่น แล้วกลับมาซวยที่ไอดีตัวเองอันนี้เป็นคัมภีร์ห้าดาวนะท่านผู้ชมจะได้ห้าดาวแน่ๆ ให้ดูดิว่าเราจะได้ตัวอะไร ผมหลับตาอยู่ มีหมดแล้วนี่จอมมารสัตตาวุธธาตุไฟยังไม่มียังไม่มี ยังไม่มี และตัวนี้ damage แรงด้วยคุณผู้ชมคือตัวนี้เนี่ยเขาปรับเขาปรับมาใหม่ไม่ไม่ไม่รู้ปรับธาตุไฟหรือเปล่าแต่ธาตุลมปรับมาใหม่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูใน อาร์ ที เอ มันเป็นตัว damage ที่ตีโคตรแรง เฮ้ยดีดี ดีโอเคถือถือว่าไม่ไม่แย่นะวันนี้นะ ไม่แย่นะ โอเค โอเค ตัวนี้ยังไม่มีโอเคเลยโอเค ตอนนี้คือตัวตัวใหม่เนี่ยจอมมารสัตตาวุธเนี่ยผมมีผมมีทั้งหมดแล้วสามธาตุและครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวปลุกเลยคุณผู้ชมกดปลุกเลยคาร์ลอสคาร์ลอส โอเคโอเคอยู่ ถือว่าแบบอืมถือว่าเฟี้ยวอ่ะถือว่าเฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวหรือว่าเราต้องเปิดแบบไม่คาดหวังว่าปิมแบบไม่แก้เมื่อกี้คือไม่คาดหวังครับกดเปิดเปิดไปแม่แต่พอพูดงี้ปุ๊บคาดหวังแล้ว โอเคโอเคโอเคเลยจากคลิปมืดมนตอนนี้ดีเลยไม่คาดหวัง ตัวอะไรก็ได้ ไม่คาดหวัง เชี่ยไม่กล้าเปิดตาดูอ่ะเชี่ยไม่กล้าเปิดตาดูอ่ะคุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายก่อน ใบสั่นน้ำอันนี้ไม่มีนะอันนี้ไม่มีนะอันนี้คือโชคดีนะไม่อัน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 นี้คือไม่มีแล้วนะเดี๋ยวมาดูตัวขวากัน สเกิร์ต โอ้ยลิงโอเคแต่นี่ยังไม่มีนะใบสั่นน้ำผมยังไม่มีนะคุณผู้ชมผมจำได้ว่าผมขาดธาตุน้ำเนี่ยขาดไม่กี่ตัวคุณผู้ชมเนี่ยใบสั่นน้ำยังไม่มีเท่ากับตอนนี้ธาตุน้ำผมขาดแค่สองตัวก็จะมีน้องโทเทมน้ำกับน้องมินาโตะนะครับผมโอเคโอเค วันนี้ไม่ซ้ำสองตัวว่ะเชี่ยเป็นไปได้โอเคนะคุณผู้ชมผมผมผมโอเคมากเลยตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับใบสั่นน้ำเนี่ยพูดไปใครๆก็คิดว่าไม่เก่ง แต่อนาคตตัวที่ไม่เก่งมันอาจจะถูกปรับให้มาเก่งก็ได้คือมันไม่มีใครรู้เลยมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับกดปลุกเลย โอเค เฟี้ยว ถือว่าได้ครบแล้วครับใบสั่นตอนนี้มีสามธาตุแล้วไฟน้ำลมมีหมดแล้วนะครับผมถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้เอ๊แล้วเจ้าสกอร์แสงมืด ต้องต้องเปิดแบบไม่คิดอะไรเลยแบบเมื่อกี้เนี่ย เราอาจจะต้องเปิดทิ้งเปิดขว้างคุณผู้ชมแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอะ หัวเราะทั้งน้ำตาฮะ สองตัวใหม่โอเค happy ผม happy เลยสองตัวนี้เมื่อกี้พูดค้างไว้เรื่องตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ท่านผู้ชมดู เล่นให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยสดๆเลยถ้าเขาไม่แบนนะถ้าเขาไม่กดแบนนะแต่ก่อนเนี่ยตัวนี้เนี่ยกากมากนะครับผมคือไอจอมมารสาตาวุธธาตุลมอะแต่ก่อนกากมากพอมันปรับมาเนี่ยโอ้โหมันเก่งมากเลยตอนนี้ใครๆก็อยากจะได้มันเดี๋ยวลองเล่นไปพร้อมกันคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองหาก่อน กระดกเอ็มโอ้โหเจอคนไทยด้วยว่ะถ้าเจอคนไทยเนี่ยคนไทยร้อยทั้งร้อยครับรู้ว่าผมมีแสงมืด รู้รู้ว่าผมมีออมืดถ้าผมใช้ชื่อPRIMKUNGนะแม่งรู้เลย อืม ถ้าผมลงจอมมารไปนะโอกาสที่เขาจะแบนจอมมารถ้าลมสูงมากนอกเสียจากเดี๋ยวดูตัวที่เหลือของเขาผมอยากให้ท่านผู้ชมดู damage มัน damage มันแรงจริงๆคุณผู้ชมแรงแบบแรงมากๆอ่ะนะครับผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ นะช่องสองใส่เป็น Attack นะครับช่องสี่ใส่เป็น Attack เหมือนกันนะครับผมและช่องที่หกเนี่ยใส่เป็นเลือดคือเน้นเลือดหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะยืนไม่ไหว ว้าวแสดงว่าเขาไม่แบนนี่ก็ได้ลุ้นอยู่นะถือว่าได้ลุ้นเลยเอ่อถ้าอย่างนี้เราใส่นกแก้วไปพร้อมกับ ดี เค มืดอีกสักตัวหนึ่ง ผมสามารถแบนตัวสุดท้ายได้เลยคิดว่างั้นนะคิดว่างั้นถ้าตัวสุดท้ายไม่น่ากลัวนะครับผมจะแบน เมื่อกี้สะดุ้งเหมือนโอ้โหเชี่ยตัวนี้ตัวอะไรวะนี่ไม่เคยเห็นเชี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นว่ะเราใส่เป็น Attack เลยคุณผู้ชม Attack เลย มาดู damage มันนะครับผมว่ามันจะแรงแบบที่ผมบอกไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับแต่ผมลองเล่นมาเล่นโอ้โห damage ไม่ <laughs> นี่มึง nerf แล้วใช่ไหมเนี่ยแต่ก่อนแรงกว่านี้อีกนะตอนปรับมาใหม่ๆโอ้โหคนด่าแบบเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยตีที่ห้าหกหมื่น <laughs> ใส่น้องหมีไปก่อน สวย เปิดกอมู มาเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชม แต่ท่านผู้ชมดูแบบ slow slow เลยนะ ดูท่านี้นะ แรงปะ <laughs> แรงปะ ไอ้ท่านผู้ชมดูเลยท่านผู้ชมว่ามันแรงไหม มัน ในสายตาท่านผู้ชมว่ามันแรงเวอร์ไปไหม <laughs> ผมมีความรู้สึกทำไมมันแรงขนาดนั้นวะนี่แม่งแรงมาก อ่ะหักดาบหน่อยโอเคสวยครับตีหน่อยชึกชึกชึกโอ้ย โอ้ย อย่างแรงเลยในหัว ดูว่าเราจะสู้เจ้าไอ้นี่ไปได้ไหม จิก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 โอ้แม่งโตกูอีกโอ้ต้านทานว่ะเยี่ยวันนี้ต้านทานโคตรดีเลยอ่ะ ดูนะ จึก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 โอ้โห อันนี้ลมตีไฟนะอันนี้ลมตีไฟนะ <laughs> เมื่อกี้ธาตุลมธาตุลมตีธาตุไฟนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรแรงเลย เดี๋ยวเราลองไปปั้นธาตุเอ่อธาตุไฟที่เราได้มาวันนี้กัน อ่ะขอบคุณ นะครับผมคุณอะไรด้วยเนี่ยที่มาเล่นด้วยกัน นะครับเอ่อคุณแม็กกี้แปดศูนย์แปดนะครับผมขอบคุณมาก part หน้าเดี๋ยวเราลองมารีวิวตัวนี้กันเจ้าคาร์ลอสนะครับผมจำได้ว่าแม่งก็แรงเหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้คือมีแต่คนอยากได้ธาตุลมไอตัวที่ผมใช้เมื่อสักครู่นี้วันนี้เนี่ยผมถือว่าผมประสบความสำเร็จมากนะเราเปิด scroll สามร้อยใบเปิด scroll ห้าดาวอีกสองใบและเราได้มอนห้าดาวสองตัวที่ผมยังไม่มีท่านผู้ชมคิดดูว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมมีมอนในเกมแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมได้ สองเปอร์เซ็นต์ นั้น อย่างที่บอกครับถ้าเซิร์ฟสเก็ตธาตุลมมันไม่มาผมก็คงต้องรอลงหินมโนเหมือนผู้การธาตุลมแหละนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ